สนามสนุกสัปดาห์นี้เกิดเรื่องโกลาหลขึ้นอีกแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเรนนี่ อิงอิง เอลิน และลูกไม้เขาจะมาเล่นสนุกอะไรกันนะ
เพราะวันนี้แดดร้อนมาก แดดร้อนทำท่าไงแดดร้อน โอ้โหนี่โอ้นี่แดดร้อนมีขู่ด้วย
และดูเหมือนว่าในดินแดนแสนสนุกก็เกิดเรื่องราววุ่นวายไม่ต่างกัน เมื่อต้มมัดได้ของขวัญมาเป็นส้มเยอะแยะขนาดนี้ เขาจะเอาไปทำอะไรกันนะ
เอ้า ถ้างั้นจะให้ทำยังไงล่ะ
เธอกับต้มมัดควรเอาให้ฉันกับปุยฝ้ายเพิ่ม
ก็ได้ ในช่วงสินสนุกสัปดาห์นี้ พี่ทาและพี่ริบบิ้นจะชวนน้องๆ มาสร้างผลงานฟักทองสีส้ม หน้าตาฟักทองของแต่ละคนจะออกมาเป็นยังไง มาร่วมสนุกด้วยกันกับเพื่อนๆในสนามสนุก วันอาทิตย์นี้เวลา 6:30 น.ทางช่อง true4u